ตื่นเช้ามาก็มาเจอน้องแดงล้างรถพอดีครับ เดี๋ยวเข้าไปพูดคุยกับน้องแดงหน่อยนะครับท่านผู้ชม ดูว่าปีนแล้วครับ ดูปีนแล้วครับ โอ้โห น้องเราสุดยอดละ ดูครับ เนี่ยต้องคนรักรถจริงๆนะครับ ผมถึงจะล้างทำความสะอาดได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวไปสอบถามน้องเขาหน่อยครับ ไป
แล้ว
ไปไหนแดงวันนี้ ฮะ
นะ
ไปไหนวันนี้
โคราชครับ
ฮะ
โคราชครับ
อ๋อวันนี้ไปโคราชนะครับ น้องเขาก็เลยตื่นเช้ามาก็มาล้างรถแต่เช้าเลยครับ ทำความสะอาดเพื่อที่จะเข้าไปขึ้น สินค้าในโรงงานนะครับ ทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับรถตู้เย็นครับทำความสะอาดทุกวัน ต้องให้เอี่ยมครับผม การดูแลรักษาต้องถึงครับ งานประจำของน้องเขาครับ วิ่งสระบุรีโคราช ดูนะครับ การดูแลรถแต่งรถเขา ต้องสะอาดเอี่ยมอย่างนี้ตลอดเวลาครับผม นะครับ ขับรถตู้เย็น10 ล้อนี่ต้องใจรักครับผม เพราะว่ามันต้องทำความสะอาดตลอดครับผมสำหรับรถตู้เย็น เพราะว่าวิ่งสินค้า แช่แข็ง วิ่งพวกอาหารอย่างเงี้ยครับ ต้องดูแลดีๆครับ ขึ้นกี่โมงวันนี้ขึ้นกี่โมง
โมงครับ
วันนี้เข้าไปขึ้น10 โมงไง
ใช่
โอ้โห แล้วไม่กลัวฝนเหรอเนี่ย เดินทางไปเนี่ย
ล้างอีกเหมือนเดิมครับ
พอเจอโดนฝนก็ต้องล้างอีกเหมือนเดิมเนาะกลับมาเนาะ โอเค นะครับ เนี่ย การล้างรถเนี่ยต้องคนรักรถจริงๆนะครับเนี่ยถึงจะ ล้างอย่างเงี้ยได้ครับ และต้องล้างทุกวันด้วยครับ ก็เผื่อถ้าวันไหนฝนตกนี่ต้องล้างทุกเที่ยวด้วยนะครับ ตอนนี้น้องเขาก็ปั่นแอร์อยู่นะครับทำอุณหภูมิอยู่ครับ เสียงเครื่องดังกระหึ่มเลย ต้องทำอุณหภูมิไม่ได้ลบเท่าไหร่แดง
2 ลบ 3 ลงมาครับ
ต้องทำอุณหภูมิในตู้ครับอุณหภูมิตู้เปล่า อุณหภูมิต้องได้-13นะครับ แล้วก็เข้าไปโหลดสินค้าข้างในโรงงาน ใช้เวลาโหลดก็กี่ชั่วโมง
การโหลดประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงครับ
ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับผม โหลดสินค้า แล้วก็ทำอุณหภูมิแล้วก็เดินทางได้นะครับ สำหรับรถ10 ล้อตู้เย็น นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้ก็ติดต่อผมได้นะครับสำหรับรถตู้เย็นครับผม อุณหภูมิเดินติดลบถึง20 22 องศานะครับ25 องศาด้วยนะครับ อุณหภูมิถ้ามีสินค้าในตู้แล้วเดินติดลบถึง25 องศาได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถ10 ล้อตู้เย็นก็ ติดต่อผมได้นะครับ เนี่ย เสียงเครื่องเดินกระหึ่มเลย กล้องมายังกล้องขึ้นรอบเช้าเหรอ กล้องขึ้นรอบเช้าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ มีงานวิ่งทุกวันก็ ดีใจด้วยครับผมสบายใจ ครับ ล้อต้องดำด้วยนะครับ ล้อเลยต้องดำเยี่ยม นะ คลิปนี้ผมก็ สวัสดีท่านผู้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับผม ล้อตู้เย็น